จริงฮะ คนมี Play ห้า ต้องซื้อไหม จำเป็นต้องมีไหม มันดีไหม ไม่รู้เลย product แรกที่รู้สึกว่าขึ้นอยู่กับบ้านคุณเลยครับทำไมเดี๋ยวผมบอกให้ฟัง นี่ฮะ คือเพลงไม่มีนะ นี่ครับ playstation Portal playstation Portal เมืองนอกขายประมาณสองร้อยเหรียญมั้ง ซื้อมาประมาณหมื่นกว่าบาท ประมาณหมื่นหนึ่งเกือบหมื่นสองนะฮะ ก่อนอื่นกล่องใหญ่นะ กล่องใหญ่กว่าที่คิดมากนะครับ เห็นมาเป็น สิบ สิบรีวิวนะ ใหญ่กว่าของจริงใหญ่กว่าที่คิดมาฮะ ดูสิครับ rog ally ดูขนาดไซส์กัน เฮ้ย ใหญ่กว่า rog ally กันดูสิ สุดยอดมาก feeling คือแบบว่า ว้าว ชอบมากอะนี่ฮะทรายมันสวยแล้วล่ะ ดูครับดูดิ ลังเลนะ ถึงตอนนี้ยังไม่รู้ เดี๋ยวจะไปเล่นข้างหลังให้ดู แล้วจะมาบอกอีกทีนะฮะจำเป็นหรือเปล่าที่ต้องซื้อขึ้นอยู่กับ Wi-Fi ที่บ้านคุณ ผมอะที่ผ่านมาเคยใช้พวก iPhone เนี่ยนะครับ เล่น Play เนี่ยนะ ผมสิ่งที่ผมเจอคือ แม้ว่าจะต่อแลนก็ตามเล่น Wi-Fi ก็ตาม มันไม่ real time อะเล่นเกมฟุตบอลก็อึดอัด เล่นเกมขับรถก็ไม่ได้ ตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า เพราะ Wi-Fi บ้านผมมี สอง จุดดีมากนะ มีไฟข้างล่าง Wi-Fi ข้างบนนะ จ่ายแบบ เอ ไอ เอส ข้างบนดูข้างล่างนะฮะ ยังไม่รู้ไง เดี๋ยวมารู้พร้อมๆกันนะครับ จะเป็นไงหรือเปล่า เดี๋ยวไป test ให้ดูตอนเน็ตนะฮะเซตวันที่ set up อัปเดตเฟิร์มแวร์นิดนึงนะครับ โอ้โห สักพักหนึ่งเรื่องการออกแบบนะครับดูนะแต่ดาวน์โหลดนิดนึงนะฮะถ้าไม่ดีไว้โดดนานมากเลยเนี่ยการออกแบบการจับการเล่นเนี่ยจอย feeling เนี่ย ผมอยากจะให้เต็ม สิบนะ เอาให้ เก้าจุดแปดนะมันเป็นเหมือน Portal จาก Play ห้า คนต้องมี Play ห้า ก่อนถึงมีตัวนี้นะครับ ต้องมี PlayStation ห้า ตัวใหม่ ตัว slim หรือตัวไม่ slim ก็ได้นะฮะ อยากรู้ว่ามันจะดีกว่าเล่นใน iPhone ไหม feeling อะดีกว่าอยู่แล้ว แต่สัญญาณมันต้องดีกว่าสิ เสียมาเกือบหมื่นหนึ่งหมื่นกว่าบาท ต้องดีกว่าสิ ต้องดีกว่าสิ นี่คือรออัปเดตสักพักหนึ่งเลยนะ คือมีลางไม่ดีฮะลางเริ่มบอกว่าแบบแม่งจะรอดไหมวะเนี่ย install นานผิดปกติ เริ่มงงๆ ครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้เล่นเลยนะ ลิงก์ก็ได้แล้วนะครับดู ก็ไม่ lag นะ แต่ถ้าดูใกล้ๆเนี่ย ตอนแรกจอไม่ค่อยชัดครับ แล้วมันจะชัดขึ้นเรื่อยๆ ต่อได้สักพักหนึ่ง แต่คราวนี้เล่นฟีฟ่านะ ถ้าเล่นไม่ได้ก็คือจะแบบ แรกนะฮะ เนี่ยผมเล่นใน rog ally เนี่ย มันก็ประมาณนี้นะ เฮ้ยยังไม่ lag ยังไม่ lag
I'm Derek Ray, and keeping me company here on the live Champions League group stage match day one action.
lag ไหม lag ไหม
It is Bayern Munich. Well, a poor effort from a difficult angle, Stuart.
คือ handling นะฮะ การจับเล่นเกมนะ เต็มสิบ เหมือนเล่น Play ห้า เลยตอนที่จับนะฮะ
eleven four five.
ภาพก็จะมีแบบว่ายังไม่ lag นะ แต่จะมีแบบ มีแบบมีเบลอบ้างชัดบ้างนะสลับกันไป
Plays with Kingsley Coman in the white.
นี่นะฮะ มาถ่ายในห้องน้ำนะ นี่แหละเล่น Play ห้าในห้องน้ำนะครับ ดูซิเป็นไง ก็ยังไม่ lag นะ อยู่ประมาณมีกระจกผ่านชั้นหนึ่งยังได้อยู่นะนะฮะ ผ่านห้องน้ำนะประมาณก็หลายเมตรอยู่ประมาณสิบเมตร ลองไปนี่ทีวีอยู่นี่นะครับ Wi-Fi อยู่ใกล้ๆทีวีนะ เดี๋ยวลองไปเล่นข้างล่าง ชั้นอยู่ชั้นสองลองเล่นชั้นหนึ่ง มีกระจกสองสามชั้นนะฮะ เริ่มมี ชั้นหนึ่งชั้นสองเลยนะ Wi-Fi อยู่ข้างบนตัวหลักนะฮะ ห้าจี ไม่ต้องการหรอกครับ ผมต้องการที่จะแบบเอามาเล่นข้างล่างได้บ้าง เพราะว่าทำงานนั่งอยู่ข้างล่างนะ ไม่ได้นั่งอยู่ตรงห้องนอนเลย เดี๋ยวนะเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับ ยัง smooth อยู่นะ พี่เล่น Play ห้ากันลูก นี่ นี่ดูดิ Play ห้าลูก
If you need help, all you have to do is ask.
This is what you find.
Right before the app went down, I saw a request for help and. Marco, what got into you? Up there they are.
สรุปกันดีกว่านะผมไม่เคยคิดจะเล่น Play ห้า นอกบ้านอยู่แล้ว รู้ว่าจะ ห้าจี หรืออะไรก็ตามนอกบ้านอ่ะมันก็มันก็ไม่มีทางดีเหมือนเล่นที่บ้านนะฮะเหมาะใครอย่างผมเนี่ยคือเล่นเกมน้อยมากเพราะไม่ค่อยมีเวลาอยู่หน้าจออยู่หน้าจอก็อยากจะดูอื่นอ่ะอยากดูหนังดูอะไรเต็มหมดเลยแต่แกเล่นห้องน้ำให้ดูลงไปข้างล่างให้ดูเซอร์ไพรส์มากว่าบาง moment มันเขาเรียกว่าเสถียรกว่าเล่นหน้าจอตรงนี้อีกเล่นหน้าจอคือนั่งเล่นบนเตียงเนี่ยใกล้ๆทีวีเล่นใกล้ๆเพลงนึกว่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดไม่ใช่ฮะเล่นข้างล่าง feeling เหมือนกันเลยพยายามตั้งใจนะรู้สึกเองหรือเปล่าเออ feeling เหมือนกันเลยเล่นฟีฟ่าหนึ่งเกมนะครับเตะบอลหนึ่งเกมประมาณสิบนาทีเนี่ยมีแบบภาพอ่ะมันจะเบลอเบลอคือผมพูดถึงตอนที่แบบ full resolution คมสุดนะมันจะมีประมาณประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภาพคมสุดตอนเตะ corner ตอนอะไรพวกนั้นแต่แต่เนื่องจากเกมฟุตบอลน่ะมันเป็นเกมที่ทุกอย่างมันคนเคลื่อนที่ตลอดยี่สิบกว่าคนบนสนามใช่ไหมฮะมันจะมีภาพเบลอๆส่วนใหญ่เบลอในที่นี้คือ drop ไปประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะจะเป็นเหมือนแบบนะฮะแล้วก็จะมีแบบชัดบ้าง drop บ้างแต่ตอนที่มัน lag ฟึดๆเนี่ยสิบนาทีมีประมาณสี่ครั้งหนักๆมีครั้งสองครั้งที่แบบจิ๊ดๆนิดนึงแต่ lag lag ส่วนอื่นคือประมาณจิ๊ดนิดเดียวที่เหลือจะเป็นเบลอๆภาพจะเบลอนิดนึงภาพมันก็จะเบลอๆแต่มันก็คือเล่นได้ smooth มากไม่ติดอะไรนะครับแต่พอเล่น Spider-Man เนี่ย feeling คือมันชัดแบบไม่รู้เกมประเภทนี้หรือเปล่าคือเกมแบบ Spider-Man เนี่ยมันแบบมันผมเซอร์ไพรส์มากนะโคตรเซอร์ไพรส์นะไม่ใช่เซอร์ไพรส์โคตรเซอร์ไพรส์เลยนะว่าแบบโคตรเซอร์ไพรส์ว่ามันทำได้ไงที่เล่นแบบ almost perfect อะรู้สึกเหมือนแบบประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเล่นบนทีวีเลยแต่เล่นฟีฟ่าเนี่ย experience ให้ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดขึ้นอยู่กับ Internet Connection เนี่ยผมปิดละเนี่ยเซอร์ไพรส์มากตอนแรก overall เนี่ยดีไซน์พวกนี้ทุกอย่างรวมๆกันนะผมคาดหวัง product portal เนี่ย มันจะได้ประมาณ หกจุดห้า หรือ เจ็ด ตอนนี้หลังจากที่ประสบการณ์ ผมผมชอบมันว่ะ ผมให้แบบ แปดจุดแปด ก็ได้ experience นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าที่จับเล่นเกมเนี่ย ไม่ว่าจะมีเอ่อ Stream Deck ก็ตาม หรือจะเอ่อ rog Ally หรือจะเล่นเกมหมดไหนก็ตาม ไม่มีการเล่นไอ้เครื่อง portable อย่างเงี้ย portable นี่ที่มันเป็นประสบการณ์เล่นเกมที่แบบตาไม่ต้องมองจอทีวีอย่างเงี้ย เล่นเกมแบบอยู่ที่ไหนก็ได้ เป็นประสบการณ์เล่นเกมที่แบบดีมากๆ ดีที่สุดแล้วของจอที่แบบแยกออกมาจากทีวีอ่ะแต่มีแบบอ่ะแลกด้วยกันที่มี drop บ้างเล็กน้อย มี frame rate ตกนิดน้อยอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งถือว่าเป็น product ที่คุ้มค่ามากนะสำหรับหมื่นหนึ่งเนี่ยสำหรับใครที่มีแฟนที่จะแย่งทีวีกัน หรือใครที่อยู่บ้านคนเดียวอย่างผมเนี่ย ก็สามารถที่จะแบบเปลี่ยน location เล่นไง ไม่จำเป็นต้องเล่นหน้าจอทีวีอย่างเดียว แล้วผมชอบมากเวลาเล่นเกมที่ที่สามารถนอนเล่นได้หรือตะแคงเล่น หรือบางทีแบบ ไม่ต้องยึดติดอยู่จุดเดียวอะไปตรงนู้นตรงนี้ได้นะครับ แล้วแต่คนละแล้วแต่คนเน็ตผมซึ่งก็แรงนะ แต่เคยเล่นกับพวกมือถือแล้วมันไม่เสถียรเนี่ย พอมาเจอตรงเนี้ยเปลี่ยนความคิดครับ ดีกว่าที่คิดมาก ชอบทีเดียว playstation Portal อันนี้ก็ถือว่าแนะนำได้นะฮะ ตอนแรกไม่ดีนึกว่าจะเอาไปให้คนอื่นเลย แต่เนี้ยเก็บไว้เองครับ ชอบกว่าที่คิดเยอะ subscribe ด้วยครับ
Playstation。